รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ เอ่อได้เป็นส่วนหนึ่งของ ผลงานชิ้นนี้ก็ดีใจเหมือนกันครับ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยผมเคยใช้กระเป๋ารุ่น Starfish กับของทาง Twinehide อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มารู้จักกับ น้องกาโต้ที่เป็นคนเอ่อ คนผลิตตัวกระเป๋าตัวหนังผลงานชิ้นต่างๆของของ Twinehide ก็เลยได้มาพูดคุยกันแล้วก็รู้จักกันมากขึ้น คราวนี้มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปด้วยกัน ก็ได้พูดคุยกันก็เลยบอกว่า เออเขาอยากเขาถามผมว่า ปกติผมเป็นไลฟ์สไตล์ผมเนี่ยเป็นคนชอบแบบใช้กระเป๋าแบบไหน ถ้าไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ผมก็เลยบอกว่าผมชอบใช้ tote bag เออมันคงจะดีนะ ถ้าแบบ Twinehide ลองทำ tote bag ดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออดีนี่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพี่กัสสามารถแบบว่าลองไอเดียให้หน่อยได้ไหมว่าแบบเป็นแบบไหนแล้วมันมันควรจะแบบหน้าตาเป็นยังไงและขนาดประมาณไหนอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอา เอาพื้นฐานจากไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมาเป็นโจทย์ว่าแบบเออผมต้อง ถือของแล้วก็แบกของเยอะประมาณไหนใส่อะไรบ้างในการที่เราจะใช้ชีวิตในทุกๆวันไปนู่นไปนี่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างก็ก็เลยกลายเป็นโจทย์ที่ที่ให้ผมได้ไป เมนไอเอ่อไปคิดแล้วก็ไป เอ่อไอเดียให้กับกาโต้ครับ เอ่อกระเป๋าจะชื่อว่า Tutto Tote Bag ครับ ใช่ เป็นภาษาอิตาลี ซึ่งหนังของเขาเนี่ย นำเข้าจากอิตาลีอยู่แล้ว ก็เลยต้องเขาก็เลยคิดว่าใช้ชื่อนี้น่าจะเหมาะ ใช้จริงด้วยอยู่แล้ว คือผมเป็นคนใช้กระเป๋า tote bag อยู่แล้ว ถ้าถ้าถ้าสังเกตคือเวลาไปไหนมาไหนผมจะใช้ tote bag ตลอด แต่ว่าจะเป็นเป็นผ้าหรือว่าเป็นวัสดุ material อย่างอื่นก็แล้วแต่ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ที่ได้ใช้กระเป๋า tote bag ที่เป็นแบบหนังจริง ๆ ถ้าถ้าเป็นคนที่จองในงานเนี่ยเขาจะได้เป็น เอ่อเหมือน giveaway ที่เป็นแบบ special gift ที่ได้เป็นเอ่อพวงกุญแจและเป็น keychain ที่ที่มีดีไซน์เหมือนแบบ ขนม ซึ่ง เอ่อคนทำอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นลูกอมเป็น candy แต่ว่าในมุมมองผมผมมองยังไงมันก็ทองม้วน อาจจะเป็นเพราะสีด้วยมั้งเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย เหมือนทองม้วน ใช่เราสามารถ custom สีได้ได้เองนะครับ ไม่ว่าจะตัวกระเป๋าที่เป็นสีที่เราเห็นใช่ไหมครับ จะเป็นเป็นสีเหมือน navy กับเป็นสีน้ำตาล เราสามารถเลือกสี custom สีอย่างอื่นได้ด้วย แต่ผมไม่แน่ใจนะลองลองลองคุยกับทางผู้ผลิตดูเผื่อว่าจะมีสีอื่น ๆ ให้เลือกอีก แต่ถ้าเป็นพวกกระเป๋าตังค์หรือว่าเป็นใบเล็กต่างๆเนี้ยสามารถเลือกสีได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นตัว gift special gift ที่เขาจะให้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันถ้าจองภายในงานครับ ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ แล้วก็ชอบแบบงาน handcraft นะครับ หรือว่าเป็นงาน custom นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นด้าย stitching นะครับ ก็ทำมือนะครับที่สำคัญทำจากฝีมือคนไทย แล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็ อยากจะให้ทุกคนช่วยสนับสนุนนะครับ เป็นงานที่ประณีตแล้วก็ออกแบบดีไซน์ได้ดี รวมถึงหนังที่มีคุณภาพนะครับ ก็ช่วยกันผลักดันให้ไปสู่สากลได้ครับ ขอบคุณครับ